ปวดหัวเข่ากินอะไรดี การปวดหัวเข่าเกิดจากการได้รับอุบัติเหตุที่ข้อเข่า การที่อวัยวะบริเวณเข่าเสื่อมหรืออักเสบ เช่น กระดูกอ่อนของกระดูกสะบ้าเสื่อม ถุงน้ำรอบข้อเข่าอักเสบ โดยเริ่มแรกของอาการปวดหัวเข่าจะเป็นๆหายๆ และปวดมากกว่าปกติเมื่อใช้ข้อเข่า เช่น การยืนนาน หรือเดินขึ้นลงบันได หากปล่อยทิ้งไว้จะปวดมากขึ้นและรุนแรงขึ้น ดังนั้นจึงต้องหาวิธีป้องกันก่อนมีอาการ หรือป้องกันไม่ให้อาการรุนแรงไปมากกว่าเดิม เช่น การออกกำลังกายที่เพิ่มกล้ามเนื้อต้นขาและสะโพก ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ เพื่อลดภาระข้อเข่า เลี่ยงการนั่งไขว่ห้าง และเปลี่ยนอิริยาบถทุก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที และการทานกระดูกอ่อนปลาฉลามเสริม เนื่องจากกระดูกอ่อนปลาฉลามมีคอนดรอยติน ซึ่งคือสารที่เป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักของกระดูกอ่อน มีส่วนช่วยสร้างเนื้อเยื่อเกี่ยวพันทั่วร่างกาย รวมถึงบริเวณข้อต่อด้วย นอกจากนี้กระดูกอ่อนปลาฉลามยังเป็นสารต้านการอักเสบตามธรรมชาติ จึงช่วยลดการอักเสบได้ และจะดียิ่งขึ้นเมื่อทานร่วมกับคอลลาเจนไทป์ทู เนื่องจากเป็นคอลลาเจนที่เป็นองค์ประกอบหลักของกระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อ มีความสามารถในการช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของข้อ และยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ย่อยสลายน้ำหล่อเลี้ยงข้อได้ ดังนั้นกระดูกอ่อนปลาฉลามและคอลลาเจนไทป์ทู จึงสามารถลดอาการปวดข้อ ลดอาการอักเสบ และลดอาการข้อเข่าเสื่อมได้นั่นเอง ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก The Nature Morikami Laboratories Au Naturel Pharmatron Biocap และ Pharma World และขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลสมิติเวช ขอบคุณค่ะ